ถ้าคุณมีฝัน อยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว กับโครงการ Waiwai Football academy เปิดรับสมัครนักฟุตบอลเยาวชนรุ่น เจ็ดถึงสิบสอง ปี มาเตรียมพร้อมกับการจะก้าวไปเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ พร้อมสอนหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ที่จะมาเพิ่มทักษะการเล่นฟุตบอลของคุณแบบจัดเต็ม คุมเข้มโดยโค้ชมืออาชีพระดับทีมชาติไทย
ต้องขอขอบคุณนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Waiwai นะครับโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ทำให้เด็กๆในต่างจังหวัดเนี่ยได้รับการฝึกที่ถูกต้อง เพื่อว่าวันหนึ่งนะครับเขาจะได้เป็นเยาวชนที่ดีในเรื่องของฟุตบอลนะครับเขาเรียกว่าฝึกทักษะพื้นฐานด้านฟุตบอล
เน้นเด็กๆให้รักสนุกกับเกมฟุตบอลรักสามัคคี แล้วก็มีความเท่าเทียมกัน เป็นการปลูกฝังเด็กๆให้เขามีความรักในกีฬาฟุตบอลมากขึ้น
เริ่มฝึกสอนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนอยู่ยาว สี่ เดือนเต็ม งานนี้ฟรีตลอดทั้งงาน
ให้โอกาสตั้งแต่ศูนย์เลยแต่ว่าเดี๋ยวนะปูพื้นนะครับให้น้องๆได้พื้นฐานที่ถูกต้องไปนะครับแล้วไปฝึกกันนะโอกาสดีๆอย่างนี้อย่าทิ้งโอกาสนะครับลงมือทำในสิ่งที่เรารักแล้วเรายังได้ความรู้ที่ถูกต้องจากโค้ช
โครงการ Waiwai Football academy พร้อมสานฝันเยาวชนไทย ให้ก้าวไปสู่เส้นทางสายอาชีพนี้ต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม โอกาสของคุณมาถึงแล้ว เปิดรับสมัคร สิบสอง จังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออก สมัครได้ที่แฟนเพจ Waiwai Football academy ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนธันวาคม